สวัสดีครับวันนี้พบกับแป๊ะดอนเจดีย์นะครับที่เทศบาลบ้านโค้งนะครับ ตำบลบ้านโค้งอำเภออู่ทองนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับแต่ว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับขึ้นอยู่กับเทศบาลบ้านโค้งแล้วนะครับตรงข้ามผมนะครับก็ ตรงไปด้านหน้านะครับไปอีก6 กิโลเมตรนะครับก็จะถึงนะครับตลาดสระกระโจมนะครับ อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับตรงข้ามผมนะครับก็จะเป็น โรงพยาบาลนะครับส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับ แล้วก็ด้านหลังผมนะครับ จะไปที่อำเภออู่ทองนะครับอีกประมาณ30 กิโลเมตรนะครับ ตรงนี้คือเส้นถนนหมายเลข333นะครับตรงนี้ก็จะมีศาลาที่พักผู้โดยสารนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าชุมชนนะครับแต่ที่ที่ผมจะพาไปดูนะครับ เนื้อที่นะครับ138 ไร่นะครับ138 ไร่นะครับ ราคานะครับไร่ละ 280,000 บาทนะครับ ไร่ละ 280,000 บาทนะครับ ตรงนี้คือด้านถ้าเราหันหน้านะครับ หันหน้าเข้าที่ดินนะครับคือด้านขวานะครับก็จะมีถนนสาธารณะ ไปอีกประมาณครึ่งนะครับครึ่งของพื้นที่ทั้งหมดนะครับของครึ่งของพื้นที่138 ไร่นะครับถ้ามองไปตรงๆอีกครั้งอีก นิดนึงนะครับก็จะเห็นเป็นทิวนะครับทิวภูเขา ที่ด้านหลังเขาก็จะเป็น เขตของอำเภออู่ทองและ อำเภอเลาขวัญนะครับเป็นเขตติดต่อกันนะครับ เนื้อที่นะครับก็อยู่ตรงนี้นะครับตรงหน้ากล้องตรงนี้นะครับ ลึกเข้าไปนะครับประมาณ400 เมตรได้นะครับลึกเข้าไป400กว่าเมตรนะครับแล้วก็ด้านหน้านะครับก็ติดถนนนะครับตรงนี้200กว่าเมตรนะครับ200กว่าเมตรนะครับด้านหน้าติดถนนนะครับตรงนี้คือเส้น333นะครับคือเส้นทางจาก สุพรรณบุรีนะครับลงไปเส้นทางทางใต้นะครับ ไปนครปฐมราชบุรีกาญจนบุรีนะครับลงใต้นะครับ ด้านนี้และทิศนี้นะครับคือลงใต้นะครับถ้าเราหันนะครับหันหน้าออกจากที่ดินนะครับ ก็คือทิศเหนือนะครับทิศเหนือจะหันหน้าออกที่ดินนะครับ เส้นทางขึ้นเหนือของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับก็คือเส้น340นะครับอยู่อีกด้านหนึ่งนะครับ จะไปชัยนาทนครสวรรค์นะครับพิษณุโลกนะครับส่วนเส้นทางด้านนี้นะครับเส้นทาง เนี่ยมีรถประจำทางผ่านด้วยนะครับ คือเส้นทางลงใต้นะครับ เป็นเส้นทางที่มีรถลานะครับผ่าน เยอะมากนะครับตรงนี้ก็ไปอู่ทองก็26 กิโลเมตรนะครับจะเห็นเป็น เสาหลักกิโลอยู่ตรงข้ามนะครับ ไปอู่ทองอีก26 กิโลเมตรนะครับ เนื้อที่ก็ยังอยู่ในเขตแนวตรงนี้นะครับ 280,000นะครับ 280,000นะครับฟังไม่ผิดนะครับก็คือ ราคานะครับของเนื้อที่นะครับ138ไร่นะครับไร่ละ 280,000นะครับ บางทีท่านอาจจะ คิดว่าผมพูดผิดนะครับเพราะว่าปกติเส้นทางตรงนี้นะครับ ก็ อยู่ในระดับ 700,000 ถึง 1 ล้านบาทนะครับตรงนี้ 280,000นะครับในกรณีที่ อาจจะเป็นเนื้อที่ที่กว้างสักหน่อยนะครับ ก็เลยราคาก็เลยถูกลงนะครับ แต่ก็ไม่ได้แบ่งนะครับขายยกแปลงนะครับ138ไร่นะครับ มองไปด้านหลังก็จะเป็นวิวภูเขาตลอดแนวเส้นทางนะครับ นี่ผมก็เดินมาด้านหน้านะครับยังไม่สุดนะครับ200กว่าเมตรนะครับ สนใจก็ติดต่อมานะครับแป๊ะดอนเจดีย์นะครับ ราคานะครับราคาบอกตรงว่า มันถูกเกินจริงนะครับเพียงแต่ว่า เนื้อที่มันกว้างนะครับเนื้อที่มันกว้าง แล้วก็ เราสามารถที่จะทำ เจรจานะครับเจรจาในการทำราคามาได้ถึงเต็มที่แล้วนะครับ เพราะว่า เจ้าของเขาก็ อยากขายนะครับนายหน้าก็อยากขายก็เราก็เจรจากันตกลงมากันที่ ไร่ละ 280,000เท่านั้นนะครับ แต่ก็ ยังมีการเจรจานะครับยังมีการเจรจาพูดคุยกันได้อีกนะครับ ยังไม่ตึงนะครับราคายังพูดคุยกันได้อีกนะครับ ก็ถ้าสนใจนะครับก็ติดต่อผมมานะครับ แป๊ะดอนเจดีย์นะครับ ตรงนี้จะเป็นเส้นเป็นจุดที่ เรียกว่า สวยนะครับสวยที่สุด ในเส้น333แล้วนะครับ จะมีจุดนี้นะครับแล้วก็ใกล้เคียงนะครับก็ยังสวยอยู่นะครับแต่ใกล้เคียงก็อาจจะขายเป็นล้านนะครับผมไม่แน่ใจนะครับ จุดนี้จะเป็นจุดเส้น333ที่ มี วิวนะครับมีวิวภูเขา ด้านหลังเต็มๆนะครับ พ้นจากแนวนี้ก็ไม่มีวิวแล้วนะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็ยังอยู่นะครับไม่ห่างไกลความเจริญนะครับ ด้านหน้าด้านตรงข้ามก็จะมี ยังมีร้านค้านะครับมีร้านค้า มีโรงเรียนนะครับมีโรงเรียนอยู่ด้วยนะครับ ด้านหน้าตรงนั้นนะครับแล้วก็ เขตนะครับก็มาสุดตรงนี้นะครับตรงที่เห็นเป็น เสาหลักตรงนี้นะครับเขตก็มาสุดตรงนี้นะครับแล้วก็วัดตรงเข้าไปตามแนวต้นตาลข้างหน้าตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศรอบๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้คือมุมนะครับ มุมถ้าเราหันหน้าเข้าที่ดินนะครับ ก็จะอยู่มุมทางด้านซ้ายนะครับ มุมทางด้านขวานะครับ ก็จะเป็นสถานีอนามัยนะครับ ก็ที่ดินแปลงนี้ เขา รายละเอียด มันก็ อยู่ในตัวของเขาอยู่แล้วนะครับ มันคงจะไม่มีอะไรที่ต้อง พูดเยอะนะครับ สนใจก็มาชมกันนะครับ แป๊ะดอนเจดีย์นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ